คำเตือนนะครับ deck ในคลิปนี้เป็น deck ที่ผมจัดขึ้นมาเพื่อเล่น challenge กับทาง Riot เท่านั้นนะครับ มันเป็น challenge ที่ทาง Riot เขาจะส่งมาให้เรา สี่สิบ กว่าอันนะ ถ้าผมสามารถทำได้ครบทั้ง สี่สิบ อัน ผมก็จะได้รับของรางวัลมาแจกให้กับคนดูนะครับ ซึ่งของรางวัลที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือ bundle skin นะ สิบ รางวัลด้วยกัน เพราะฉะนั้นผมก็จะพยายามทำ challenge ให้ครบแล้วเอาของมาแจกทุกคนให้ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย โอเค ไปดูคลิปกันเลย ชนะโดยมี Akshan อันนี้อันนี้เหมือนจะง่าย อันนี้เหมือนจะง่าย ผมลองจัด deck อันนี้ก่อนทำ challenge ไปในตัว ต้องใส่พวกนี้ทั้งหมด อยากทำอันนี้ชนะเกมโดยมีสี่ตัวนี้ยืนอยู่ด้วยกันบนบอร์ดสี่ตัวนี้ต้องยืนอยู่ด้วยกันบนบอร์ดงั้นผมเล่นกับเฟรยอร์ดดีกว่าเนาะมันมีใบ save พวกนี้เยอะ โอชัน เมื่อไหร่แม่งจะมีตั้งนะนี่วะ ตั้ง default board default emote default อะไรเงี้ยขี้เกียจมานั่งตั้งใหม่ทุกครั้งที่สร้าง deck ใหม่ นั่นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาโฟกัสทำแล้วกัน โอเคมันมันมามันมาจะครบแล้ววะ <laughs> ผมว่าต้องเก็บว่ะ เก็บหมดเลยนะ ไหนๆพี่เขาก็ขึ้นมากันแล้ว ขาดอีกตัวหนึ่ง ขาดตัวไล่สาม
I do not break rules, I bend them slightly.
มันคือ quest อะไร quest ของทาง Riot นะครับ เป็น challenge ของทาง Riot
This is justice.
ทำสำเร็จก็จะได้ของรางวัลมาแจกคนดู เล่นในมือถือสงสัยว่าเซิร์ฟเดียวกันไหมเซิร์ฟเดียวกันครับ แต่มันตาย แต่ว่ามันตายอะดิ ชาระเบิดไปแล้วตัวหนึ่ง โอเค ไม่ระเบิดละ ไม่ระเบิดแล้ว นี่ไงโทรแชนมัน so good เลย โทรแชนมัน so good
Wrap 'em up tight. This one's a fighter.
นี่นี่เพลงสะเทือนอารมณ์จริงป่ะวะ ทำไมฟังแล้วรู้สึกจะลงใจ โอเค แน่ต้องเป็น Renekton เนาะ Renekton ป่ะ หรือว่า Bruiser Renekton ดีกว่า
I found something special for you.
Deck มันดูดีอะเนี่ย เอาเอาจริงนะ Deck มันค่อนข้างดูดีอะเนี่ย Akshan Renekton เนี่ย
Sees everything.
Curve ดูดีนะครับเนี่ย
Talk is worthless. We are what we do.
แล้วตอนนี้คือผมต้องหาทางเอาอีกสามตัวลงไปบนบอร์ดให้ได้ก่อน
Taken.
เอาน้องๆสามตัวลงไปบนบอร์ดก่อนวะ แล้วชนะเกมนี้
I do this for her. For us. Righteously reclaiming.
กูได้ใส่ตัวนั้นมาปะเนี่ย ได้สามใส่มาแล้วเวกาอูราน
This is the rain that splits the skies.
เดินทางของพี่ฟิวรัจะโคตรโหดโคตรอันตรายไหมถ้าใส่ทีโม่เพิ่มก็ได้อะ
Surrender to me.
มันก็ได้แต่มันก็ใส่ตัวอื่นน่าจะเก่งกว่าสำหรับผมนะใส่โซอี้น่าจะดีกว่า Akshan จะเป็นตัว midrange หรือ combo อ่า midrange ครับ เล่นได้สองแบบอะ ต้องพูดอะไรตัวมันเล่นใน deck combo ก็ได้เล่นใน deck midrange ก็ได้ต้องพูดอย่างงี้ เพลงกับ Stardew
And paint our faces with their blood.
เฮ้ย ใครเขาใส่แบบนี้กันวะเนี่ย เปลี่ยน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 เพลงก็ได้ เปลี่ยนเพลงก็ได้ละ bro
I get the guards, Bob gets the goods. Well, it's been fun. This is justice. Doing it. In and out.
โอเค พวกคุณว่าผมจะชนะเกมนี้ได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ผมขาดอีก ขาดอีกเยอะเลยว่ะ เดี๋ยว Akshan แม่งโดนลากตายเธอนี้
If it's made of sand, I can ride it.
ได้อยู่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  ได้อยู่
The whole world will know my anguish.
Watch the space and get left.
อะไรทำให้แพ้ในเกมนี้ดีกว่า นี่ไง
Many legs.
<laughs> นี่ไง แล้วผมจะปิดมันยังไง
The dark beckons.
ตีแค่นี้พอเพื่อน ตีแค่นี้พอ กูจะ save Akshan มันขาดอีกตัวเดียวอะขาดแต่ตัวไล่ถามอะตัวไล่ถามมาเราเราชนะได้แบบสบายใจเฉิบเลยอะเธอหน้าเราตีปิดได้แน่อะเอาตัวไล่สามหน่อยเพื่อน
You will serve.
ตัวไล่สามตัวไล่สาม
Renekton, I found something special for you.
ใช่ไหม quest quest มันต้องมีตัวไล่สามด้วย
It's special enough.
Safe Cracker Vagabond แล้วก็ Bruiser เรามี Safe Cracker เรามี Bruiser เราขาด Vagabond top deck Vagabond top deck Vagabond no เราเราก็ต้องชนะปะวะ เราก็ต้องเล่น for win แล้วอะ bro เออมันชนะแต่ quest มันไม่เสร็จอะดิมันชนะแต่ quest มันไม่เสร็จอะดิ bro Vagabond มาเป็นขวด
One step closer to a world without villains.
ดูเลข Riot ตรงไหนเนี่ยครับ ข้างหลังนี่เลยเนี่ย อย่างของผมก็คือ เอ็ม โอ ซี ของคุณเป็นอะไรก็แฮชแท็กตามด้วยอันนั้นเลย กูถามทำไมถึงเงียบผมเลยเปิดไมค์กรีดใส่เลย โอเคมาแล้วสองตัว ขาด Akshan กับ Bruiser โอเค Bruiser มาละขาด Akshan Akshan เพื่อน Akshan เพื่อน top deck Akshan เนาะเจอ aggro เอนดัวปะน่าจะเป็นเอนดัวนะ
We're not taking it. We're taking it back. We, we shall not rest until all betrayers.
These old eyes still see far and clear.
ต้อง save น้องๆว่ะ
See the Demacian border from here.
ต้อง save น้องๆ Akshan เพื่อน ลองเดวอลูทฟูริมาไม่เล่นครับผม ไม่มีจริงนะอัครชาน มันมีเอ็มตัวศูนย์หนึ่งตีอ่ะ
Find anything good in there? Enough gold to build a whole new city.
I must get out of here.
We're found out.
Ready the torches.
Do it.
คิดว่าต้องบล็อกอะเฮ้ยมันทำอะไรได้ เป็น challenge จากทาง Riot นะครับ ถ้าผมทำ challenge สำเร็จก็จะได้ของมาแจกคนดูประมาณนั้น deck loop คือยังไง ลองเข้าไอ้นี่เลย เข้าไปดูสวิมอะ
Only makes us stronger.
มันก็คือเล่นจั่ววน loop ไปเรื่อยๆ ด้วยการ์ดของ landmark Akshan อะ
Quietly. What did I say?
สู่แดนอาหรับราตรีห้าโมงประกาศใช่ไหมห้าโมงเริ่มจับห้าโมงเมื่อไหร่ค่อยจับ ก็มาแข่งแล้วใช้ครีมตัดไฟบ้าซี่ใจเย็นใจเย็นอย่าตัดไฟกันเลยนะเธอจ๋า
Save Service please no ใครๆก็อยากโดนออสจับ หมายถึงจับฉลากแหละใช่ไหม หมายถึงจับผู้โชคดีแหละ ถ้าฟีถ้าพีคบวกฟิลเดอร์ลัสแชมป์เป็นทีโมกับเร็กไซจะอันตรายไหม อันตรายเพราะว่าคุณจะเป็นแฮกเกอร์ เพราะมันอยู่คนละ region กันหมดเลยฮัลโหล คนละ region กันทั้งหมดเลย
You live.
อ่า แล้วตานี้พี่ Akshan เขาไม่มา Akshan เพื่อน Akshan เพื่อน no
Must be nice living off stolen coin.
อืม Akshan Akshan all you wanna do is party all night Akshan Akshan never gonna love me but it's alright oh my Akshan มีจริงไหมไม่รู้อะเดี๋ยวลองร้องเพลงเรียกมันอยู่เนี่ย
Buys me a new sail.
ร้องเพลงเรียกมันอยู่
What a shame for you.
Akshan Akshan All she wanna do is party all night Akshan Akshan
Find anything good in there? Enough gold to build a whole new city.
เพลงแม่งเข้า เรามีฟีดสองใบอะเราเราไม่กลัวเอนดัวเนี่ยตอนนี้ตอนนี้พร้อมแล้วเว้ย คือพร้อม challenge สำเร็จแล้วเว้ย จริงๆ ไม่เคยพร้อมมากมายไปกว่านี้เลย เหลือแค่ Akshan มาเท่านั้นแหละ Akshan เพื่อน challenge คาราโอเกะนี่เพลงนี้ Akshan กูจะชนะแล้วนะเนี่ย กูจะ win แล้วนะเพื่อน
They bleed!
Akshan หาสมบัติอยู่อะคุณพร้อมเลย Akshan ไม่พร้อมอ่ะ ไม่ไง ไม่ไงเดี๋ยว Akshan มาตรงนี้ เดี๋ยว Akshan มาตรงนี้ทุกคน ทุกคน ทุกคน Akshan ส่งเสียงเรียก Akshan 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 All he wanna do is party all night Akshan Akshan
Talk is worthless.
มาแล้ว แล้วกูชนะได้หรือเปล่า
We are
กูชนะได้หรือเปล่า
Break rules,
คำถาม
bend them slightly.
คำถามคือชนะได้ไหม ชนะได้ไหม
Everyone's a god.
ไม่สนแลนด์มาร์กด้วยจะลง จะลงจะ win โอเคเดี๋ยวให้ให้ตัวนี้ไปตายก่อน ให้ตัวนี้ไปตายแล้ว Akshan เสกแลนด์มาร์คส่วนส่วนน้องๆยืนอยู่ข้างหลัง น้องๆยืนข้างหลังนะครับ
They're saplings.
น้องๆยืนข้างหลัง
Give them a chance.
พอดีว่าพี่ออสอยากจะทำ challenge อย่าอย่าฆ่า Akshan อย่าฆ่า Akshan Akshan All he wanna do is party all night Akshan Akshan รับได้รับได้ มีฟีดมีฟีด ไม่สนไม่สนไม่สนตีไปเลยไม่สน ต้องสนแล้ววะ ต้องสนแล้ววะดิ I will survive บราบราบรา No อย่าอย่าเพื่อนกู save No No อย่าอย่าฆ่าน้อง อย่าฆ่าน้องขอร้อง อย่าเพื่อนอย่าฆ่าใครก็ตามบนบอร์ดของกู กูขอร้องอย่า อย่าทำอย่างนั้น Let me win Let me win เย้ ผ่านแล้วเว้ย ผ่านแล้วเว้ย โอเคหนึ่งอัน
One step closer to a world without
เสร็จไปหนึ่งอันอันไหนนะอันนี้อันที่สิบสี่เสร็จแล้ว อันที่สิบสี่เสร็จแล้ว ขีดค่าไว้ ขีดค่าโอเค